กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Summer Slam ปี 2025 วันแรกนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะฮะที่หายไปนานเพราะว่าผมเพิ่งไปเข้าอบรมประกวดหนังมานะครับก็ ตอนแรกเนี่ยเข้ารอบนะครับจาก100ทีมคัดมาเหลือ12ทีมนะฮะก็ได้เข้าไปเข้าร่วมอบรมครั้งนี้แต่ว่าน่าเสียดายครับที่พวกเราไม่สามารถนำเสนอหนังมวยปล้ำจนได้รางวัลได้นะครับก็อย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่าทำให้คนในวงการหนังนะครับรู้ว่าเรามีมวยปล้ำไทยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกับหนังของมวยปล้ำนะครับถึงแม้จะไม่เข้าตากรรมการแต่ว่าก็มี mentor หลายๆคนนะครับที่ให้ความสนใจในหนังเรื่องนี้รวมทั้งคนทำหนังอื่นๆด้วยนะฮะก็หวังว่าในอนาคตถ้ามีโครงการอะไรพวกนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยพวกเราก็จะพยายาม ผลักดันหนังมวยปล้ำหรือว่าวงการมวยปล้ำไทยเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับหวังว่าวันหนึ่งพวกเราเนี่ยจะได้รับชมหนังมวยปล้ำที่เป็นของคนไทยในสักวันหนึ่งนะครับก็ขออภัยทุกท่านนะฮะที่ทำให้ผิดหวังนะครับทั้งที่ไม่ได้ลงคลิปทั้งสัปดาห์เลยเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในเรื่องของ Summer Slam ปีนี้กันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันทุกคนคู่แรกนะครับเจอูโซโรมันเลนเนี่ยเจอกับบอสตันรีดแล้วก็บอนเบรเกอร์คู่ที่2ครับชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Judgment Day เจอกับ Charlotte Flair แล้วก็ Alexa Bliss คู่ที่3ครับเซมิเซนเจอคาเดนคอสคู่ที่4ชิงแชมป์ WWE Women Champion Tiffany Stratton เจอกับเจดคาเกลคู่ที่5 Randy Orton Jerry Rowe เจอกับดูมี่ไทโลแกนพอลแล้วก็คู่ที่6ครับชิงแชมป์ World Heavyweight Champion กุนเทอร์จะป้องกันแชมป์กับ CM Punk จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ วันนี้ครับคู่แรกเจอูโซโรมันเลนเจอกับบอสตันรีดแล้วก็บอนเบรเกอร์ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันเน้นที่ตัวแมตช์สักเท่าไหร่ทุกคนมันเน้นไปที่ความว้าวของท่าเป็นหลักมากกว่าเน้นไปที่ moment อันเดียวแบบหนักๆไปเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นักแบบ เน้นไปที่แบบการเต้นยีดๆของมันอ่ะเน้นการกระโดดของบอนเบรเกอร์เน้นการกระโดดออกมานอกเวทีของโรมันเลนอะไรแบบนั้นนะครับคือไอ้ด้วยความว้าวที่มันเกิดขึ้นในแมตช์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจแต่ในด้านของตัวแมตช์ครับมันแทบไม่น่าตื่นเต้นอะไรเลยก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในแง่ของมวยปล้ำนะครับ ตอนจบครับเจอูโซใส่อูโซ splash บอสตันรีดกดนับ3เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรต่อนะทุกคนเพราะยังไงก็ตามครับการเข้ามาของโรมันเลนเนี่ยมันเป็นแค่การจับยัดเพื่อขายตั๋วแค่นั้นเลย ถึงแม้ตัวของโรมันเรนกับเจอูโซเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องคาบเกี่ยวอยู่กับกลุ่มของเซธโรลลินอยู่บ้างก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเนื้อเรื่องจางๆเท่านั้นไม่ได้เป็นแบบโอ้โหหัวฟัดหัวเหวี่ยงอะไรกันขนาดนั้น อารมณ์แบบดูก็ได้ไม่ดูก็ได้เนื้อออกไหมขาดคนเมื่อไหร่ก็อ่ะเอาไอ้พวกนี้เข้ามาเสริมเอาเจอูโซเข้ามาเสริมแล้วกัน เราก็เลยไม่คิดว่ามันจะมีเนื้อเรื่องอะไรต่อให้ยาวยืดนะครับอีกทั้งทางของโรมันเรนกับเจอูโซเนี่ยก็ยังชนะแบบขาวสะอาดในแมตช์นี้ไม่มีการพลิกล็อก ไม่มีการโกง ไม่มีการเฉียดนะครับคือแบบชนะแบบชนะจริงๆอ่ะเลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรให้ติดตามกันหลังจากนี้นะครับ คู่ 2 ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Judgment Day เจอกับ Charlotte Flair แล้วก็ Alexa Bliss ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่ว่า ตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าไปสักหน่อย คือแบบเรารู้สึกว่า Roxanne Perez อ่ะมันเป็นคนเดียวที่พยายามปล้ำอ่ะทุกคนนึกออกไหมแม่งพยายามใส่ท่าพยายามทำนั่นทำนี่ ส่วนคนอื่นๆ มันไม่เท่าไหร่ครับ มันดูไม่มีความกระตือรือร้นในการปล้ำก็แล้วกัน มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบเหนื่อยๆตลอดเวลานะครับถึงแม้ร็อกเซนมันจะพยายามแล้วอ่ะมันเร็วขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยตัวนางเองคนเดียวอ่ะมันไม่สามารถยกระดับแมตช์ขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับแมตช์นี้นะตอนจบอเล็กซาบลิสใส่ซิสเตอร์อาบิเกลร็อกเซนเปเรสกดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ในด้านของแมตช์นี้ครับเอาจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังสำหรับผลของมันไปสักหน่อย เพราะว่าในแมตช์เนี่ยนะครับมันแค่ลงมือผิดอ่ะคนก็ให้ความสนใจมากแล้ว ระหว่างการที่แบบอเล็กซาบลิสต่อยผิดไปโดนชาร์ลอตแฟลร์เพราะงั้นเนี่ยถ้ามันมีการหักหลังหรือว่ามันอัดกันไปเลย เรารู้สึกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจมากกว่านะครับมันจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีพื้นที่แล้วก็คนไปติดตามเนื้อเรื่องได้มากขึ้น แต่ในอีกมุมนึงครับถ้ามันบิวด้วยการเป็นแชมป์คือแบบ2คนนี้เป็นแชมป์เพิ่มความสนิทสนมกันรักกันแล้วพอถึงเวลาหักหลังเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ Impact มากกว่านะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยประเด็นก็คือการเป็นแชมป์ของ Judgment Day ครับผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญกว่า เพราะยังไงก็ตามครับตัวแชมป์เนี่ยมันทำให้ Roxanne Perez มันมีที่ยืนใน Judgment Day อะนึกออกปะเรามองว่ามันสามารถบ่มเพาะจุดนี้ได้อีกหน่อยนะครับให้ Roxanne Perez เนี่ยมันมีความกลมกลืนกับ Judgment Day มากขึ้น เรารู้สึกว่า Roxanne เนี่ยตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบตัวแถมเฉยๆไม่ได้เป็นตัวส่วนหนึ่งในกลุ่มแบบจริง ๆ จังๆนะครับเราคิดว่าไม่แน่เนี่ยพอเสียแชมป์มันก็อาจจะมีปัญหากันอย่างรวดเร็วนะครับมันก็เลยทำให้แบบเรื่องของความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอ่ะมันยังไม่ถึงจุดที่แบบเราจะให้ความสนใจมันขนาดนั้นนะครับก็เลยคิดว่าการเสียแชมป์ครั้งนี้อาจจะเป็นผลเสียกับ Judgment Day นะครับถึงแม้มันจะเป็นผลดีกับเนื้อเรื่องของ Alexa Bliss แล้วก็ Charlotte Flair ก็ตาม ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คู่ 3 ครับเซมิเซนเจอกับคาเรนคอร์สตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน คือตัวแมตช์มันไม่น่าตื่นเต้นอะนึกออกปะการปล้ำของคาเรนคอร์สมันค่อนข้างที่จะนิ่งไปหน่อยทุกคน ถึงแม้เจ้าตัวจะมีท่าทุ่มที่แรงนะ แต่ว่าคาเรนคอร์สเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ท่าของเซมิเซนอะดูน่าตื่นเต้นเลย คือเจ้าตัวลงแบบ safe แบบ safe มากๆอะไม่ bump ไม่โดดไม่ทำอะไรเลย มันก็เลยทำให้ท่าของเซมิเซน ความรุนแรงมันหายไปหมดครับ ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าเซมิเซนอ่ะเวลาใส่ท่ามันเร็วครับ มันแรง มันแบบมันดูน่าตื่นเต้นอ่ะ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์นี้เนี่ยขาดความน่าตื่นเต้นจากการ sell แบบ safe safe ของคาร์เรนคอสนะครับ คือผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องปล้ำอันตรายนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันควรจะทำท่าให้สมบูรณ์มากกว่านี้เท่านั้นเอง ตอนจบนะครับเซมิเซนใส่ Helluva Kick กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยพูดตามตรงเลยผมไม่เห็น point ที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามอ่ะเรื่องที่คาร์เรนคอสแม่งหยิบยกขึ้นมา มันไม่ได้น่าสนใจตั้งแต่แรกเว้ย รวมทั้งทางฝั่งของเซมิเซนเองอ่ะมันก็ไม่ได้มีmoment อะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมึงลังเลที่จะกลายเป็นคนเลวป่ะวะ เฮ้ยมึงจะ turn heel ป่ะวะ เฮ้ยมึงจะทำอะไรที่มันผิดกฎป่ะวะ เรารู้สึกว่าเซมิเซนมันไม่ได้มีอะไรเผยมาในทางนั้น มันก็เลยทำให้เราไม่ได้ลุ้นอ่ะ ถึงแม้ในตัวแมตช์มันจะพยายามเล่าถึงจุดนี้ในตอนที่เซมิเซนแม่งถือท่อแป๊บอะเนื้อออกไหมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าด้วยความที่ point มันไม่ได้แข็งแรงมาตั้งแต่ต้นอ่ะ มันก็เลยทำให้การเล่าในแมตช์ครั้งนี้มันไม่แข็งแรงไปด้วยนะครับ ถ้าการบิวมันดีกว่านี้ ตัวแมตช์มันดีกว่านี้สักหน่อย เรารู้สึกว่าตัวแมตช์นี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดี แต่ว่ามันก็ไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ ส่วนมันจะมีอะไรมาต่อกันไหม เราไม่เห็นว่ามันน่าจะมีอะไรมาต่อกันนะ เพราะว่าคาร์เรนคอสมันก็พยายามพิสูจน์มาระยะหนึ่งแล้วนึกออกไหมมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมาพิสูจน์กันแล้วนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมมองไม่เห็นว่าเนื้อเรื่องของเซมิเซนอ่ะมันจะเดินไปทางไหนเหมือนกัน นึกออกไหมครับ คือจะไปชิงแชมป์โลกเหรอ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ถึงเวลานะ อีกทางหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไปชิงแชมป์อินเตอร์กับคอนดอมนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือเซมิเซนอ่ะตอนนี้มันให้ความสนใจในแง่ของแชมป์โลกเป็นหลักแล้วนะครับ คือเจ้าตัวตั้งเป้าหมายว่าอยากที่จะเป็นแชมป์โลกแล้วแม่งพูดอยู่นั่นอ่ะทุก ๆ สัปดาห์ ดังนั้นก็รู้สึกว่าถ้าอยู่ดีๆเซมิเซนมันจะไปชิงแชมป์อินเตอร์มันจะดูงงๆไงนึกออกไหมมันจะผิดกับเป้าหมายของเซมิเซนที่พูดมาตลอดไปหน่อยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวของเซมิเซนมันจะเป็นยังไงนะฮะ คู่ 4 ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Champion Tiffany Stratton ครับ เจอกับเจดคาเกล ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ คือเรามองว่าแม้แมตช์นี้เนี่ยมันจะสั้นไปหน่อย แล้วก็การพลิกไปพลิกมาเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าท่าที่เกิดขึ้นในแมตช์อ่ะก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่นะครับ ความหนักหน่วงความแน่นของท่าเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับทิฟฟานี่สแต็กตันที่ประคองตัวได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้แมตช์ของเจดคาเกลเนี่ยมันออกมาดูดีและน่าสนใจนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเองก็ต้องตราหน้าเจดคาเกลเช่นเดียวกันที่ทำให้หลาย ๆ ท่าของทิฟฟานี่เนี่ยมันดูเบาบางจนเกินไปนะครับ ตอนจบทิฟฟานี่สแต็กตันใส่ Pretty Moonsault กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะฮะ ในด้านของตัวแมตช์นี้นะครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องต่อกันอะเพราะว่ามันเป็น fair fight เนาะอย่างที่เราเห็นกันว่าเจดคาเกลมันก็ไม่ได้มาลอบทำร้ายทิฟฟานี่อะไรเบอร์นั้นนะฮะแล้วก็เจดคาเกลเนี่ยมันได้ชิงแชมป์ด้วยการเป็น Queen of the Ring แค่นั้นเลย มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรส่งมามากมายขนาดนั้น เรามองว่า สัปดาห์ต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีผู้ท้าชิงคนใหม่โผล่มาเพื่อที่จะเจอกับทิฟฟานี่ สแต็กตันนะครับแต่ว่าเราเอาจริงๆผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นใครอ่ะขอแค่อย่าเป็นไนอาแจ็คนะเพราะว่าแม่งมาบ่อยเหลือเกินนะครับแล้วเรามองว่าเจคคาเกลเนี่ยน่าจะไปมีเนื้อเรื่องใหม่ทุกคนเพื่อบิวตัวเอง up level ขึ้นมาใหม่นะครับไม่แน่ว่า ช่วงของ WrestleMania เนี่ยผมคิดว่าเจคคาเกลอาจจะได้แชมป์ก็ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ดีอ่ะแต่ดูจากการผลักดันของเขาแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ คู่ 5 ครับแรนดี้ออร์ตันเจลลี่โรเจอกับดรูว์แมคอินไทร์แล้วก็โลแกนพอล ตัวแมตช์โอเคนะครับอาจจะไม่ได้สนุกมากทุกคนแต่ว่าเราชอบที่เจอรี่โรเนี่ยมันไม่ได้อยากเท่เว้ยเขาทำหน้าที่ของเขาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับคือในฐานะของนักมวยปล้ำอ่ะถ้าเราพูดในฐานะของแบบมวยปล้ำอย่างเดียวอ่ะแม่งค่อนข้างแย่เลยนึกออกไหมคือมึงไม่ sell มึงต่อยกันยุ่งยิงยุ่งยิงยุ่งยิงท่าทุ่มก็ไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่แต่ในฐานะของ influ ครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยการเข้ามาโดนอัดการเข้ามาใส่ท่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันออกมาค่อนข้างที่จะพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับด้วยการที่เขาทำตามแผนนี่แหละมันก็เลยทำให้เขาดูดีในเวทีครั้งนี้ครับแม้จะพบกับความพ่ายแพ้ก็ตามแต่ก็ถือว่าเจลลี่โรเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ ตอนจบโลแกนพอลใส่ Frog Splash เจลลี่โรกดนับ3เอาชนะไปได้นะครับ ในด้านของแมตช์นี้ครับเรามองว่ามันน่าจะจบลงตรงนี้แหละนึกออกไหมอารมณ์แบบเอาเจลลี่โรมาขายบัตรซัมเมอร์สแลมเฉยๆอ่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับคือถ้าคัดคนแบบนี้เข้ามาทำงานนะเรามองว่ามันน่าจะเป็นผลดีมากกว่าผลเสียทุกคนคือแบบอย่างไอ้ทาวิสกอตน่ะแม่งเข้ามาแม่งมีแต่ผลเสียตบโคดี้โรสหูฉีกต่อยกันคิ้วแตกแล้วแม่งก็มีปัญหาหลังฉากอีกนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้อยากให้มันมีอะไรแบบนี้บ่อยๆเรื่องของ influ นะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยเงินมันเป็นประเด็นหลักของ WWE ครับเพราะว่า TKO แม่งต้องการเงินมากๆดังนั้นเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีอีกนะครับเพื่อทำให้คนเนี่ยอยากเห็นดาราที่ตัวเองชอบนักร้องที่ตัวเองชอบเข้ามาอยู่ในวงการมวยปล้ำนะฮะก็รู้สึกว่า ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นก็กรุณาคัดเลือกคนดีๆหน่อยนะครับอย่างเจอรี่โรเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกันนะครับถึงแม้ตัวแมตช์มันจะไม่ได้แบบวิลิสมาหลาไม่ได้ทุ่มเทแบบโลแกนพอลอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้เจอรี่โรเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ คู่ 6 ครับชิงแชมป์ World Heavyweight Champion กุนเทอร์เจอกับ CM พัง ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยทุกคนคือมันยังคงความดุเดือดของกุนเทอร์ได้เป็นอย่างดีอ่ะแล้วมันก็มีการสวนกลับที่น่าสนใจมากๆนะครับคือทั้งแมตช์เนี่ยมันจะมีจังหวะแบบให้ความหวังทั้งแมตช์เลย CM พังโดนกระทืบโดนกระทืบโดนกระทืบแล้วก็ลุกขึ้นมาพยายามสู้ใส่อึกอักอึกอักอึกอักแล้วก็โดนกระทืบกลับไปนะครับคือเรารู้สึกว่ามันเล่าเรื่องได้ดีอ่ะ CM พังพยายามสู้ขนาดไหนแต่ก็โดนความโหดร้ายของกุนเทอร์เนี่ยจัดการไปทุกครั้งมันตัดอารมณ์การดูได้อย่างดีมากๆนะครับมันทำให้มันมีจุดตื่นเต้นมันมีจุดดุเดือดมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาแบบเอ้ยได้มีอะไรให้ดูตลอดนะครับแน่นอนว่าตัวแมตช์อ่ะมันอาจจะช้าไปสักหน่อยแต่เรารู้สึกว่า ความช้าของมันอ่ะมันทำให้เราได้ซึมซับความเจ็บปวดความทรมานของ CM Punk ได้เป็นอย่างดี คือเราเข้าใจความหนักของกุนเทอร์หลังจากที่มันใส่ท่าเนื้อออกไหมมันก็เลยทำให้เราค่อยๆอินไปเรื่อยๆที่แบบเออ CM Punk แม่งลุกขึ้นมาสู้ว่ะ CM Punk แม่งลุกขึ้นมาสู้ว่ะถึงแม้ผมจะไม่ชอบ CM Punk ก็ตามแต่ณเวลานี้ที่มันเกิดขึ้นในแมตช์ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องได้ดีนะครับตอนจบนะครับ CM Punk ใส่ GTS 2 รอบกดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับเซธ โรลลินเนี่ยขึ้นมา cash in กับ CM Punk กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ ในเรื่องนี้นะครับในแมตช์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากทุกคน เพราะว่าเรื่องอาการบาดเจ็บของเซธ โรลลินเนี่ยแม่งมีการประโคมข่าวหนักมากนะฮะแล้วมันก็ดูมีความจริงแบบสุดๆอ่ะและต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีข่าวหลุดออกมาเลยนะครับว่าเฮ้ยอาการบาดเจ็บของเซธ โรลลินเนี่ยแม่งปลอมหรือเปล่าวะแม่งเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าวะแม่งมีแต่คนตั้งคำถามว่าเออเซธ โรลลินมันเจ็บก่อนหน้าที่จะปล้ำกับ LA Knight หรือว่ามันเจ็บในแมตช์ LA Knight กันแน่นะครับก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย WWE มันเก็บความลับดีมากทุกคน ซึ่งสำหรับผมนะสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ดีนะเว้ย ที่เราจะไม่เห็น spoil จากข่าวต่างๆอ่ะนึกออกไหมถ้าลองนึกดูว่าถ้าแบบเฮ้ยมีข่าวหลุดออกมาว่าเซธ โรลลินไม่ได้เจ็บจริง แล้วจะมา cash in ใน Summer Slam โอ้โห แม่งคงแบบ แม่งคงความว้าวมันคงหายไปเยอะนึกออกไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจสำหรับการทำอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องชมว่า WWE ทำได้ดีนะครับ และแน่นอนว่าเรื่องราวนี้เนี่ยก็ต้องสานต่อไประหว่างเซธ โรลลินกับ CM Punk นะถึงแม้แบบ มันจะเป็นการวนกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งในแบบ เออจนน่าเบื่อ แต่เรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตอนจบที่ทำได้ดีก็แล้วกัน โดยรวมในอีเวนต์นี้นะครับวันแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือการเน้นเรื่องราวของคู่เอกเป็นหลักเลยทุกคนบอกตามตรงว่ามันไม่มีแมตช์ไหนที่เราสนใจเลยนะครับจนกระทั่งคู่เอก คือมันมีแมตช์ที่ทำได้ดีนะ แต่มันไม่น่าประทับใจเบอร์นั้นนะเราไม่รู้สึกว่าแบบเชี่ยนี่คือ Summer Slam นะเว้ย Big Four ของมึงนะเว้ย แต่ตัวแมตช์แม่งค่อนข้างที่จะธรรมดาไปนิดนึง แล้วก็ เจอรี่โลครับ รู้สึกว่าน่าจะต้องได้รับคำชมในวันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นแบบเออปล้ำเก่งนู่นนี่นั่น แต่เรารู้สึกว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ ทุกอย่างออกมาไม่ผิดพลาดไม่บ้าบอ แต่ก็นั่นแหละ ทุกคนก็ต้องบอกว่าคู่เอกทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ตัวแมตช์มันมีเวลาที่ดี มีความหนักที่ดี มีความแปลกใหม่ มีการเล่าเรื่องที่ดีนะฮะตอนจบในช่วงท้ายเนี่ยที่ กุนเทอร์แม่งหัวแตกจมูกหักอะไรเงี้ยเราก็โดน CM Punk จัดการไป เรารู้สึกว่าเออตอนจบมันค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคกุนเทอร์มึงแพ้ตรงนี้ได้ไม่น่าเกลียดนะฮะก็เรียกได้ว่าคู่เอกนี้ช่วยไว้ในทั้งโชว์ของวันแรกก็แล้วกันนะครับผมจริงๆ วันนี้เนี่ยผมเห็น spoil ของวันที่ 2 แล้วนะทุกคนแล้วก็ รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ก็รอดูเหมือนกันว่า reaction ของคนดูในสนามเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะทำ Summer Slam วันที่ 2 นะครับ แล้วรอเนี่ยอาจจะไปวันพุธก็ต้องขออนุญาตขยับกันไปสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ